ครับเราจะมาดูข้าวของนะครับที่มีผู้บริจาคผ่านรายการฟังชัดๆถนอมจัดให้แล้วก็ชมรมเพื่อนแท้ของเรานะครับโดยพี่น้องแท็กซี่นะครับได้รับบริจาคเอาไว้นะครับนี่คือสิ่งของที่เรารับมานะครับไม่ว่าจะเป็นที่พักเท้านะครับเป็นรถเข็น นะเป็นวีลแชร์นะครับอันนี้ก็ฝึกเดินนะครับสำหรับผู้ป่วยนะครับแล้วก็นี่คือเตียงครับนะเตียงที่เพิ่งรับมาล่าสุดเลยนะครับพร้อมจะส่งมอบไปกับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือที่ลำบากต้องการความช่วยเหลือจากทางผู้ใหญ่ใจดีนะครับนี่ก็แผ่นรองซับแพมเพิร์สนี่ก็มีเตียงเป็นชุดๆนะครับที่เราบรรจุห่อหีบเอาไว้นะครับพร้อมจะส่งต่อแล้วก็นี่ก็คือรถเข็นวีลแชร์นะครับใหม่ป้ายแดงเลยครับ1 2 3 4 5 คันนี้พร้อมส่งนะครับหากว่ามีผู้ใดต้องการความช่วยเหลือนะครับผู้ใหญ่ใจดีคุณสราวุธมีคุณสมบัติของเรานะครับก็สนับสนุนโดยตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์นะครับมีแพมเพิร์สนะครับมีโต๊ะสำหรับทานอาหารผู้ป่วยนะครับนี่ก็อีกตัวหนึ่งนะครับข้างล่างก็เช่นเดียวกันนะครับมี walker นี่แพมเพิร์สแผ่นรองซับต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับนี่คือสิ่งของทั้งหมดนะครับที่มีผู้ใหญ่ใจดีมอบให้ผ่านรายการฟังชัดๆถนอมจัดให้ และชมรมเพื่อนแท้ร่วมดูแลสังคมนะครับโดยคุณสมพงษ์สวัสดิสุขประธานชมรมคุณบุญบัญชรบุญนามนะครับเป็นเลขานุการชมรมแล้วก็โฆษกของชมรมเราด้วยและที่สำคัญที่สุดก็คือผู้ใหญ่ใจดีคุณสราวุธมีคุณสมบัตินะครับที่อยู่เบื้องหลังการสนับสนุนกิจกรรมของชมรมและผู้ใหญ่อีกหลายท่านที่ช่วยเติมเต็มให้กับชมรมและรายการของเราได้นำสิ่งดีๆแบบนี้ที่มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับมีรถเข็นมีวีลแชร์มีโต๊ะมีแพมเพิร์สนะครับมีเตียงมีเครื่องช่วยหายใจมีถังออกซิเจน นะครับที่ ไม่ได้ใช้แล้วนะครับส่งมอบไปยังทางรายการเราก็นำไป ส่งต่อให้กับทุกท่านที่ต้องการความช่วยเหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรพสต.โรงพยาบาลอำเภอที่ยังขาดแคลนนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนนะครับนี่คือสิ่งที่พวกเราตั้งใจมุ่งมั่นทำกันมาพร้อมๆกันตลอด1ปีที่ผ่านมาขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ไว้วางใจชมรมเพื่อนแท้และรายการฟังชัดๆถนอมจัดให้ไม่ว่าวันนี้นะครับเราจะทำอยู่หน้าจอโทรทัศน์หรือเราจะทำผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ Facebook ถนอมอ่อนเกตพล TikTok ฟังชัดๆถนอมจัดให้และทีวี @TV ถนอมทีวีก็สามารถจะติดตามชมได้เช่นเดียวกันถ้าต้องการความช่วยเหลือรถเข็นวีลแชร์เตียงผู้ป่วยแผ่นรองซับแพมเพิร์สถังออกซิเจนเครื่องช่วยหายใจใดๆก็แล้วแต่ติดต่อมาได้นะครับผ่านทาง Facebook ถนอมอ่อนเกตพลตลอด 24 ชั่วโมงและชมรมเพื่อนแท้ร่วมดูแลสังคมเราจะร่วมด้วยช่วยกันไม่ทอดทิ้งกันครับสวัสดีครับ